สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุคนน้องยินดีตอนหับเข้าสู่สองนิ่งสาวบดดอกใหม่พี่น้อง เอาพี่น้องตอนนี้เฮากะออกมาเลี้ยงงัวอยู่หน้าเนาะกับซาแนนซาดาพี่น้อง น้องแนนซาดาไหมพี่น้องตอนนี้เฮากำลังสิเข้าไปเก็บเห็ดเฟือง อยู่สวนเฮาไหลงัวออกมาแล้วก็แม่นเข่าค้างแล้วนะเดี๋ยวนี้เรียบร้อยเลย ไปเก็บเห็ดเฟืองไปจีป่นเนาะน้องแนนเป็นตากล้องให้พี่น้องไป เข้าก่อน
เฮาสิเข้าแนวใด
อ้าวก็จะเผา เผาแล้วคุณจะจับเอา
เข้าแบบลำบาก เข้าแบบลำบากแรง น้ำมักจับเด้อ
น้ำมันจับติดคอดากเลยเด้ นะ นี่พี่น้องวางเห็ดเฟืองออกเนาะ แต่ก็บ่หลายดอกแต่ว่าหิว
เฮาสิเข้าไปอยู่
อืมก็เข้ามาแล้ววะ
เข้าทางใดบัดนี้
เขาทางพี่ก็ได้นี่
อย่าปิ่นมาอ้ายงัว
<laughs> มีแต่ขี้ดินขี้งัวขี้ควายแต่ว่าเฮาใส่เกิบมันนี่พี่น้องบ่เป็นหยัง ให้ซาแนนจับกล้องให้เนาะ ซาแนนหรือน้องแนนแต่ว่าเฮานี่เอิ้นน้องก็ได้ ไปเอา โอ้ยเหยียบโลดแนนบ่ต้องย้านดอกขี้งัวขี้ควาย มันฝนตกห่ำมึงเบิ่งเด้ผู้จูมมันอยู่ใน
งัวสิบ่ซนนะบ่
บ่ดอก นี่แนนมาถ่ายเอานี่ เด้จูมมันแน่น เอา มันเหยียบโลดนี่จูมมันนี่จะมีคือกัน เด้จูมมันเห็นบ่ ถ่ายเอาเบิ่ง โอ้แบบเฮาบ่ได้เก็บกินแต่ดนน่ะนะเด้นี่แน่น นี่เห็นบ่จูมหน่อยมัน
จับเองนะยุ
เอาเนาะตัวนี้เนาะ
เอ้า อื้ออยู่ในผู้อยากเข้าไปเด้
โอ้ย เอาแต่นี่มันเลยมือเลยเก็บเอานะก็ได้ บ้านมัน จูมมันอันนี้ เก็บหมดเหงาตระกูลมาเลยจ้า เสือมันได้นี่นะกุ้ยเฮ้ย
หยัง เอ้า
เอา เอาหัวดมดากซะแล้ว นี่เอาอยู่ดอกนี่
เอ้า
มันจะบ่พอกินเนาะ
<laughs>
งัวดมดาก นี่พี่น้อง เห็ดเฟืองมือนั้นโอ้ยออกมามีแต่ดอกจุ่มๆ แบบฝนตกลงมาใส่มันก็เลยมืด เหยียบมาโลดสิย่านอิหยังวะ
มันมันโทยบ่ขึ้น
อืมจูมหน่อยมันอันนี้นะเฮ้ยบ่เอาอยู่ซ้ำนี่
เอาเบิด
พี่น้อง คนไม่ชอบทำไรก็ไม่ช่วยโอ้ทำถุงยางใส่เลย ฉันมีถุงยางอยู่นะ
เตรียมมาดีอยู่เนาะ
อืมเดี๋ยวว่าอันเอาไว้ใส่โทรศัพท์ยามฝนตก คนอึดหิวเว้ย <laughs> บ่มีแนวอยู่แนวกินจักสิว่าจังใดโอ้ยออกมานาหน้าที่ก็เอาออกมาก็เนาะสีนหมูสีนหมา
กินมา
สีนหมูซื่อๆก็พอเนาะ
บ่กินนำเด้อ
<laughs> สีนหมู เบิ่งเปิดเบิ่งได้ดีกว่า เผื่อมันมี มามื้อวานมื้อซืนนี้นะ มีจูมมันทางในนะมีนะสิมีอยู่
อุ้ย
อะไรวะเนี่ยอันนี้มันบ่ได้เอาได้อันนี้มันเอาแต่ดอกอันนี้มันเนาะ
เอ้า ผัดคือบ่เอา มันสิไปเสียเลยซะมันก็ยาก
บ้า เขาก็จีใส่ไม่ปีกแล้ว
อยากเสียบ
เอออยากเสียบแล้วไหมกูเราไว้เสียบแล้วลอย
เปิดเบิ่งดูนี่
เอาอยู่ตัวนี้ บ่เอาเนาะมันเฒ่าโพด แต่แต่ก่อนน่ะลายเด้
ไปหาเห็ดเฟือง
จูมหน่อยมันเฮยอยู่หน่อย เด้แน่น ปกติเขาจะเอามีดได้มาปาดเจ็ดเจ็ดเจ็ดอ่ะ
<laughs> กล้าล่ะนี่ เข้าได้แล้วบัดนี้
คนก็บ่ได้โตน้อยเด้อ สิตีลังกาเข้าไปวะ
คือว่าแต่กี้เฟืองบักหลายหนึ่งเนาะ จนล้นอันนี้ <laughs>
เขาหมดได้นี่จ้ะเอาบ่เฮ้ยตัวนี้
เอาโลด ปืดเบิ่งดูในแถวนี้
เด้นี่ ไข่มัน
อืม
เอาไปเสียบ อืม มื้อก่อนนะเห็นมันยังจุ่มๆสิค้นเครื่องให้งัวเลยก่อน เห็นอยู่แน่แท้นะ
อืม
เด้โอ้บ่แม่น หมดแล้วบ่ ตำบักพริกใส่ละลายหั่น
มีผักแพรวอยู่
ผักแพรผง
ใส่ป่น
เครื่องมันออกหมด หมดเลย เอาเครื่องมัน
ได้หลายเติบ
นี่พี่น้องเฮ็ดเฟืองเขาเก็บมาแล้วเอาออกหมดอยู่บ่เฮ้ย หมดอยู่แล้วเนาะ เตาเราก็จะประมาณนี้นะ อยู่หน้าพี่น้อง
ใส่หอมป้อมบ่
เออ
ใส่หอมเสริม
หอมปอมก็ได้หอมปอมก็หอม
เอาอันนั้นลงมานี่
เฮากำลังสิจี
เอาหมักพริกลงมาเห็ดนี่ แต่หอได้หอมบัวก็มีได้
โอ้ยกะจีเฮ็ดให้มันสุกก่อนพี่น้องเอ้ยจังไปหาหอม
ว้าพี่น้อง
แย่เซอร์เด้ กะน้องแน่นี่แหละพี่น้อง
เอาก็ได้ทาน
จักหน่อยจักสิจีเนาะพี่น้อง เก็บมาเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเอาเอาเอา เอาอันจีเลยสิเป็นยังวะ เผากินเผาไปนะ อืมไหมไหมปีงกับสิประมาณนี้เด้อพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาค่ะ อาจสีดำหน่อยหนึ่ง <laughs> กับบ่น้อยแหละ ก็จะว่าเขาขี้เหมียงพุ่นแหละ จักบานจักอันจูมกะเฮ็ดเตยจ้า มันหักสิสุกเอง มันไปสุกอยู่ท้องเขาพอ ทานมันก็กะอยู่
ก็เห็นแต่แต่ซิวเลย
พี่น้องตอนนี้เรากำลังป่นเห็ดเนาะ ป่นเห็ดกินข้าวเที่ยงแต่ว่าตอนนี้นี่บ่ายสองโมงแล้วจ้า เนี่ยตามเสเลยบ่พักอันนี้เลย
บ่
อู้ขอยมักใช้ของปลอม คือบ่ล้างมาใส่
ในกระตา
ล้างแล้ว
ย่างเห็ดไหม
โอ้ย บ่ล้างดอก
ไว้ ในตลาดมันเปื้อนสำใด
อ้าวคงมึงบ่ล้าง
นี่
หืม
อย่า
มึงสิกินอยู่ซะ
เบิ้งมันจะไปล้างให้มา
<laughs> แหมอยากใช้อ่ะนะทุกคนนะเอาไปลาก สิตำเฮ็ดให้ป่นนี่กันยังมาซ่ามาเซ่อเนอะ ผู้ไทยเขาเจ้าเว้านั่นนี่บ่ ตำเฮ็ดเฟืองป่นพี่น้อง ออกมาเพราะว่าบ่ได้ถือแนวอยู่แนวกินโอ้ย อันมักนาวมีอยู่บ่น้อ
นี่
หน้ากูดำแห้งอยู่สุ
บ่นะ หนาไผว่าสีดำกระกระดิอะเพะ
หักแท้นะแพง
ไปงอตา คือซอยเสร็จลายแท้หัวปอมนั่นก็หมดแล้ววะ
สิเป็นยังซอยจะโลด
อืม มันถึงหอมนะเฮ้ย
แต่อร่อยนะ
อืมซอยเสมอนี่แหละอืม
อืม
อันจักสิ
น่ารักแบบนี้แม่
จักสิเป็นป่นยังเด้อพี่น้องสิเป็นป่นเฮ็ดหรือป่นหอมปอมเนาะ
คนฟักจ้า
ป่นผักหอมปอม
โอ้ยนึกว่าไพ่เซ็นมาร้อยบาทบ่มีไพ่ซื้อน้ำดอก เสือสัน
อืม
อืมเห็ดเฟืองลงไปแล้วจ้า
ไข่บเคียนไหวแล้วมันแรง
สั่งได้เลยตอนค่ำสามสี่โมง
แน่นมันสุกอยู่บ่เห็ดเฟืองนี่เฮ้ย
บ่ฮู้กินโลดมันเหี่ยวแล้ว
อืมแม่นแม่แย่ว่ามันเหี่ยวแล้วแม่นมันสุกแม่แย่ว่า
นี่ เอาพังโป้ไม่ใหญ่
แจ่วเห็ดเฟืองเด้อพี่น้อง
โตเรื่อยๆจนบ่แม่
แม่นหอมเห็ดเฟืองนะหอมหอมปอม สั่งเด้อหาพันกีบมื้อแรกนะ
อะไรบอก
อืม
สองใหม่
สองไม้ สองไม้ก็บ่อยากได้ซ้ำใด หากะสิเอาหายไปซะสงสาร
อืมชามมาอย่างสิ
เออเฮาก็สิปาดเป็นตอนน้อยๆค่ะ มันแพงเขาของคุมื้อนี่
กูบ่ซื้อ อืมกูบ่ซื้อน้ำซู
อยากซื้อแต่กระยาเลย
ลูกค้าเขาเยอะแยะ
ปาดเบยบ่
ไม่ใช่ลูกค้านะ
ยอมใส่ลูกค้าเธอ
แค่นั้นแหละค่ะเบิ่งมื้อแลง
อืมสิขาเบิ่งเด้อเฮ็ดจ้าเอาตำไปตำมาเป็นแจ่วเฮ็ด
อย่าได้ เอาเขย่าเขย่า
ขยาวนิดหน่อย
เทอ้าลุงเบิดนะ กินคนเดียวซะ
จะได้หอมหอม <laughs> เว้ยเขาก็อัน
กินเค็มน่ะเป็นโรคไตบ่
แมน
ไตแบบใด
ไตวายไตเค็ม
เยซูเฮ้ย
มีผัวแล้วบ่นะ
เออ
อืม สดามีผัวอะไรได้เฮ้ย
ไอ้จอนนี่นะ
อัน แป้งนัวซูบอหรือแป้งนัวอันนี้ในหน้า
อ๋อบ่แม่นเป็นนัวซุมเฮาบ่
นั่งอยู่
กินโทษเด้อ
กินหอด
กินหอดเจ้าเลย บอกกับเจ้าสิว่ากินหอดไฟ ต้องผ่าแล้วนะมีฉันยามคำๆเนาะมันเป็นสิโก้แบบ
อืม
แดดบ่แห้งนะ
ยังว่าความสุขอยู่ทงไฮ่ทงนานะ
บอก
ฮะ
ตอเลว่ะ
บ่ความจริงฉันชอบ
ตอเลว่ะ ไปเมาเนาะ
ฉันชอบแบบนี้
อืม
นี่พี่น้องแล้วละเด้อแจ่วเห็ด
ลูกคนคิว
ซีมอยู่
ชิมแล้วแซ่บ
ฮะ
ฉัน
ไม่ลูกให้ตัวเองแล้ว
โอเคอยู่จ้า
มันผงกับลูกมันเหรอวะ
น่าทานนะเนี่ย มาดา
เหาะเลยสิ
ห้องพ่ออันแบบเขาเอิ้นเอิ้นว่าเป็นมารยาท ห้องตามมารยาท
อ่ะตอบเลย
ตายซะสมุมาเท่าไหร่
พี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน แจ่วเห็ดพี่น้องเอ้ยแจ่วเห็ดเฟือง
เห็นนะบอก
อืม บ่อยากเห็นคนขี้ลาดเอาเห็นแต่ข่อยคนเดียวก็พอ อืม มึงสิไปตรงกูอยู่เลี้ยงงัวนะ บ่ สิพาไปกิน
มันจะพาไปถูก จังไหนโอ้ยจังไหนพอกูมาไปพายเครื่องป่าเอามันไปนรกจริงเลย
มันบ่ไป
อืมจะพาไป เขาก็จองยางกูเลย
แนวกินแบบบ่ถือออกมาสิกินข้าวกับหยังค่ะแม่น
อ้าวกูถืออ่ะมึงถือ
กูเอาอีแน่นนั่น
อืม
ผู้ตัวเองกินเหลือก
อืม
เอาเป็นคนง่ายๆกินยังไงได้
คือบอล เอาปลาแดกน้ำให้มันจับนะ
โอ้ยคนเฮ็ดก็มีเนาะ
อืม
โอ้ย
คันบ่แม่นอันแพนกูคิดนี่บ่ได้กินซะ
เนอะ
ซึ่งซึ่งเขาดี
สิโลกนาไดนลงมาบ้าน เป็นเป็นยังไง มันใหญ่แต่นะมันจังเลย
เจอบางใหญ่บางหน่อย
เดี๋ยว สิโลก
มาสิลกให้
มึงก็โลกบ่แนนคิวมึง
อืม เขาไปแท้ฮะแต่ตอนพอดแต่เฮิงผมมันเลยบ่สั่งกันเลย
คุณตาคนบนนอนก็สิประมาณนี้พี่น้อง
มันก็ซ้ำกันไม่ใช่บ่ซ้ำบางไงมันก็ป่งมันก็ป่งคือเก่า
ห่วย เปิดกล้องว่ากินข้าวนะ
อืม
โย่พระเบิดพี่น้องแน่
เออแล้วถ่ายคลิปอืม
บอก
บ่
เจ้าแน่ก็ห้องแน่พี่น้อง
พี่น้อง
บอกบ่หมดเลยเจ้าแน่นี่ เดี๋ยวไม่เอาเงินให้เลย กูสีว่าตัวงามโลกลงมาแนวนี้ กูสิลกตัดแม่นต่อ
จักไผพาลกคิ้ว
ลกตัดเลย
เขากันเอา มือก่อน
เอออันลกทั้งดุมมันลกได้แล้วละกันนะทั้งเทิงนี่บัดนี้กูบ่ได้มีแนวกันกูก็เอาลกมาจากงานนั้น ผม
เห็นให้ห้ามอย่างวะไปซะ
มากูสิลกให้แน่ นี่เอ็มโอเอาเหรอวะ
เจ็บมาเคยโลกเลย
อืม
เอาโลกเบิ่งให้เห็นหน้า
อืม โอ้ยกูเจ็บมันเด็ก
อิ่มละ
ไปฉีดยายากิโบซองเข็มกระบอกเศร้า
นะ
อิ่มละ ไว้ขนาดพี่น้องงัวอุ้ยแลนจะเข้าบุบำบุบำเลี้ยงผู้เดียวจนว่าบ่แพ้ เด้อเด้อเด้อ เบิ่ง มุมเก่าพี่น้อง มุมเฮาเคยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ กินข้าวแล้วแล้วก็ปล่อยงัวเลี้ยง ปล่อยงัวเลี้ยงแล้ว <coughs> กัดข้าวอีกแล้วจ้าเนาะ <coughs> ปล่อยให้กินนี่นะก็ยังว่าไปกัดข้าวกัดน้ำ โอ้ยนะนะนะ จักอยากไล่ตัวนั้นจักอยากเอาตัวนี้พี่น้องเอ้ยคนเดียว ลัดทางใต้ลัดทางเหนือ เบิ่งน่ะ อย่าสวยเลยติเฮ้ย ข้อยก็เมื่อยนำพวกเจ้าแล้วจังสิ เลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย ออกมาเลี้ยงงัวคือเก่า งัวกินน้ำกอกอยู่เนาะ เอาพี่น้องคลิปมาฮอดนี้กะนิ้งสิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะสำหรับคลิปเฮา มีแต่ว่าฝากพี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าทางฝั่งลาวฝั่งไทยนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องนิ้งสาวไปโลกดอกไม้นะเนาะพี่น้อง ช่องวิถีชีวิตนี่แหละพี่น้องถ่ายเรื่อยๆเนาะถึงว่ายอดวิวเฮาสิน้อยสิหลายส่ำใดเฮาก็ถ่ายต่อไปพี่น้องเฮาบ่ท้อบ่ถอย มันก็มีท้ออยู่แต่ว่าเฮาก็บ่บ่ถอยง่ายๆเนาะพี่น้องสู้ต่อไป มันต้องมีสักวันแหละพี่น้องที่ว่าเฮาสิ ประสบผลสำเร็จเนาะผ่าน ผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง ให้พี่น้อง เอฟ ซี ยอมรับในโตเฮาให้ได้เนาะพี่น้อง ในโตที่เฮาเป็นในวิถีชีวิตที่เฮาถ่ายทอดออกไป ถึงมันสิบ่ได้แบบสวยงามเนาะพี่น้อง แต่มันก็เป็นวิถีชีวิตบ้านๆเฮาเนาะพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ออกไร่ออกนาพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮาดำไร่ดำนาแล้ว เอาพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แล้วเนาะ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี อ่า ติดตามคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย